ล้างรถเองอย่าทำสามสิ่งนี้รถอาจเสียหายได้มีรถต้องรู้ สำหรับใครที่ชอบล้างรถด้วยตัวเองหรือหากวันหนึ่งจำเป็นต้องล้างรถด้วยตัวเองนะครับสามสิ่งนี้คือสิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับสิ่งที่หนึ่งก็คือใช้น้ำยาล้างจานในการล้างรถ นะครับ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานมีส่วนผสมของน้ำยาขจัดคราบมันต่างๆจะไม่เหมาะสำหรับในการล้างรถนะครับอาจจะล้างได้ก็จริงนะครับแต่ไม่เหมาะครูต่างแนะนำให้เราใช้น้ำยาล้างรถโดยเฉพาะจะดีที่สุดเพราะว่ามันจะมีปัจจุบันเนี่ยมีตัวที่เคลือบสีให้ด้วยนะครับทำให้สีเงางามได้ด้วยนะครับดูแลชั้นเลกเกอร์ได้ดีกว่าอันที่สองนะครับสิ่งที่ห้ามทำก็คือล้างรถเสร็จปุ๊บ เราจอดโดยที่เราไม่ได้เช็ดให้แห้งนะครับดังนั้นเราจำเป็นต้องมีผ้า แบบนี้ไมโครไฟเบอร์หรือผ้าชามัวในการเช็ดรถให้แห้งทุกครั้งเพื่อป้องกันการเกิดคราบน้ำบริเวณพื้นผิวสีรถหรือบริเวณกระจกของรถนั่นเองนะครับหลายคนล้างแล้วจอดไว้โดยไม่ได้เช็ดนะครับมันจะเป็นคราบนะครับจะไม่สวยเลยทีนี้ต้องไปขัดสีถึงจะออกนะครับคราบน้ำก็ขัดออกยากด้วยอันที่สามก็คือล้างเสร็จ เราจอด ดึงเบรกมือเลยนะครับจอดไว้เฉยๆแล้วเช้ามาสตาร์ทนะครับแบบนี้ไม่ควรทำเพราะว่าจะทำให้เบรกติดหลายคนเจอมาแล้วล้างเสร็จจอดดึงเบรกมือไว้ตอนเช้าเอาเบรกมือลงถอยรถเสียงดังปึ้งนะครับอันนี้คือเบรกติดนะครับเพราะว่าเวลาเราล้างรถเนี่ยเรามีการฉีดน้ำเข้าไปในเบรกในล้อนะครับดังนั้น ล้างเสร็จครูต่างแนะนำนะครับขับ ก่อนหนึ่งรอบไล่น้ำออกจากเบรกนะครับเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเพื่อให้น้ำออกจากเบรกก่อนแล้วค่อยมาจอดแล้วก็ทำการเช็ดรถให้แห้งนะครับและจะเคลือบสีเคลือบยาง ก็ตามสบายเลยนะครับแต่หลายคนสำหรับคนที่ล้างแล้วไม่สามารถ ขับได้ก็แนะนำอย่าดึงเบรกมือนะครับให้หาหินหรือไม้มารองล้อไว้อย่าให้รถไหลแค่นั้นเองนะครับแบบนี้ก็จะช่วยให้การล้างรถของเราเนี่ย เป็นการดูแลรถโอเคนะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ